ชายแก่คนหนึ่งชื่อลุงเจ เป็นอดีตนักปรุงยาในตลาดลับแห่งหนึ่ง ว่ากันว่าเขาเคยสร้างยาพิษที่หวานที่สุดในโลก ใครกินเข้าไปจะตายทั้งที่ยิ้มอยู่ ไม่มีใครเคยเห็นมันจริงๆ มันเป็นแค่ตำนาน วันหนึ่งมีชายหนุ่มมาหาลุงเจ พร้อมขอร้องว่า ผมขอชิมยาพิษนั่นแค่ครั้งเดียว ลุงเจเงียบก่อนจะส่งลูกอมลูกหนึ่งให้ พร้อมยิ้มจางๆ หวานมากนะ ระวังติดใจ ชายหนุ่มกิน แล้วร้องไห้ เขาพูดเบาๆว่า มันไม่หวานหรอกแต่มันทำให้ผมนึกถึงแม่ตอนท่านยังอยู่ ท่านทำขนมแบบนี้ให้ทุกวัน เขานั่งเงียบน้ำตาคลอ ลุงเจตอบเบาๆ เพราะยานี้ไม่ได้ฆ่าร่างกาย แต่มันฆ่าความกล้าจะลืมในสิ่งที่ควรจำ บางรสชาติหวานเพราะมันพาเรากลับไปหาความเจ็บที่เรารักมากที่สุด ภาพจบลูกอมกลมๆ วางบนโต๊ะ ละลายช้าๆ ทิ้งคราบน้ำตาไว้ข้างๆ